พี่พี่ทำไมมีแต่รถใหม่ๆอ่ะ
โอ้โหขายรถเก่าซื้อไปซ่อมไปลูกค้าบ่นบ่นเอารถใหม่ๆมาให้ลูกค้าใช้ดีกว่าสภาพแบบใหม่น้อยๆ เหมือนป้ายแดงที่ AB Premium Motor เพราะเราขายแต่รถดีๆ รถใหม่ๆอยู่แล้ว รถคันนี้เป็นยังไง ปี 2022 โอ้โห AMG นะ GLA 200 โฉมปัจจุบันเลย ขายแบบโฉมปัจจุบันไปเลยดูดิโอ้โห ไฟหน้าใหม่ๆ นะ เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย ไฟฉ่ำๆเป็นไง ยางใหม่ๆ ซื้อไปผ่อนอย่างเดียวใช่ไหมไม่ผ่อนซื้อเงินสดก็สบายใจ เพราะว่ารถมีwarranty ศูนย์ไม่ต้องไปนั่งซ่อมให้เมื่อยไม่เอี่ยมเอี่ยมๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหดูดิ ซื้อไปลูกค้าก็มั่นใจได้ ราคาถูกอีก รถประหยัดประหยัดป้ายแดงเนี่ยหลายแสนมากเดี๋ยวมาดูภายในว่าหวานเจี๊ยบขนาดไหน โอ้โห ดูดิพวงมาลัยใหม่จอยาวนี่ดูดิ ดีไซน์ใหม่แล้วแบบ AMG นะ AMG สไตล์เลยดูดิ ด้ายแดงดูแพดใหม่ๆ ดูดิ โอ้โห ภายในเนี่ยเน้นถ่ายให้ลูกค้าดูว่ามันสุดยอดแค่ไหน มันใหม่แค่ไหนดูภาย